ชอบการดูแลหลังการขาย
ถูกใจค่ะ น้องเงาวับ <laughs> ก็พนักงานบริการดี บอกว่าที่นี่โอเคนะ ถ้าไม่ดีเราคงไม่มา
พิมพ์ธาดานะคะ พิมพ์ธาดาธนานันท์สลิค่ะ
ชื่อพัชสิตาค่ะ พอดีว่าเพิ่งออกรถป้ายแดงมานะคะ ก็อยากดูแลรักษา แล้วก็คิดว่าถ้าเคลือบแก้วแล้วเนี่ยจะทำให้รถดูใหม่ตลอดเวลา
ก็คือรถออกมาแล้วปีหนึ่งนะคะ แล้วทีเนี้ยน้องสาวอ่ะเพิ่งออกมาทีเนี้ยเขาก็สนใจเคลือบแก้ว เราก็เลยได้คุยกันอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยก็เลยมองว่าเออที่บ้านอ่ะมันจะมีนกอ่ะผ่านไปผ่านมาบ่อย แล้วก็ชอบแบบมาถ่ายใส่รถอย่างเงี้ย มันก็คือทำความสะอาดยากอ่ะ ก็เลยคิดว่าเออถ้ามาเคลือบแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เหมือนแบบทำความสะอาดง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติอะไปเคลือบแบบธรรมดาไง ก็เลยคิดว่าเอ้ยมาทำแบบนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะตอบโจทย์กว่า
ใช่ อยู่ซอยมังกรค่ะ ซอยมังกร
ไม่ไกลค่ะ เนี่ยเทพารักษ์ค่ะ ค่ะ ก็ติดตามมาประมาณเกือบสองเดือนนะคะ ตั้งแต่ออกรถก็เลือกอยู่ว่าจะทำที่ไหนดี แต่รู้สึกอยากทำที่นี่ <laughs> ดูจากรีวิวด้วย แล้วก็เคยมาล้าง เคยมาล้าง แล้วก็แวะอะไรครั้งหนึ่งแล้ว ก็พนักงานบริการดี ก็เลยโอเคมาที่นี่ดีกว่า เลือกที่นี่ โอโต้พัทนะคะ
ก็ก็คือน้องสาวเขาแบบว่ามาลอง
มา
test โดยการมาล้างรถแล้วดูดูไอ้นี่สภาพแวดล้อมก่อนอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยก็คือว่าถ้าจะถ้าเกิดว่าถามมาก็คือว่าเออชอบการดูแลหลังการขายอย่างเงี้ยก็คือถ้าหลังจากนี้ไปแล้วเงี้ยเรายังแบบมาก็คือเหมือนแบบมีอย่างมีน้ำยามีอะไรที่แถมให้ไปอะไรเงี้ยมันก็เลยจูงใจว่าเออถ้าเราล้างรถอ่ะอาจจะไกลหน่อยอย่างเงี้ยแต่ก็คือคิดว่าเออมาล้างที่นี่จะดีกว่าอย่างรถคันนั้นน่ะมันจะมีรอยมาเยอะไงก็ก็เขารู้สึกว่าเออก็ดีอ่ะใช่
ถูกใจค่ะ น้องเงาวับ <laughs> มีเขาจะรายงานตลอดเลยอะค่ะ ว่าตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วกำลังทำอะไรอยู่ เราก็จะเหมือนแบบอยู่ที่ร้านด้วยเลย เห็นเขาทำไปด้วย
ลูกค้าเป็นห่วงรถไหมครับ
ไม่เป็นห่วงค่ะ เพราะว่ารถแพงกว่านี้ก็ยังมาจอดทำเลย
ครับ
<laughs> เราก็มั่นใจไงพอเรามาปุ๊บเราก็เห็นแบบวันนั้นมาก็มีเบนซ์ใช่ไหมคะ แล้วเมื่อเช้ามาก็มีพอร์ช
ครับ
ก็โอเคค่ะ ดูแล้วแบบเป็นมืออาชีพดี รอดูหลังการขายเนี่ยค่ะ ว่า <laughs> ว่าดูแลยังไง แต่คิดว่าก็คงโอเคอ่ะ เพราะว่าก็สมัครเป็นสมาชิกที่นี่แล้วใช่ไหมล่ะ มีอะไรก็โทรตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกรู้สึกแบบ ประทับใจอะค่ะ ก็คือพนักงานก็คือแนะนำดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เออติดต่อคอยแจ้งข่าวสารตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบทำงานแบบทุ่มเทดึกแล้วยังทำอยู่ ก็ถ้ามีเพื่อนสนใจเนาะหรือว่าเพื่อนถามอะไรเงี้ยก็ก็จะแนะนำแนะนำมาที่นี่เหมือนกันนะคะ
ก็จะแนะนำเหมือนกันก็บอกว่าที่นี่โอเคนะดูเนี่ยรถคือถ้าไม่ดีเราคงไม่มา ดูราคามันมีถูกกว่านี้ไงสามพันเก้าเก้าสี่พันแต่เราเลือกที่นี่ถึงจะแพงหน่อยแต่เราคิดว่าเราโอเค
อ่า ค่ากับเงินที่เราเสียไป
เป็นไงบ้างฮะ
ก็ใหม่เอี่ยมเลยค่ะ ใหม่เอี่ยมอ่องเลย เชิญชวนมากันนะคะ
อืม
บริการดีมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ